สวัสดีครับ KPI Works เนี่ยเป็น SCADA ที่ใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับผม เป็นโมดูลที่อยู่ใน GENESIS64 ที่เราไม่ต้องไป request ให้ Engineer เขาสร้างหรือออกแบบให้เรา เราสามารถออกแบบหน้าแสดงผล Dashboard อะไรต่างๆ Alarm Dashboard Trend อะไรพวกนี้ชาร์ตได้ด้วยตัวของเราเองเลยบนแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กมือถือก็ได้นะครับ ผ่านเว็บได้หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งตัว GENESIS ไว้ในเครื่องแท็บเล็ตของเรา เราแค่ไปเปิดเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ติดตั้งติดต่อเข้าไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ GENESIS64 ได้เลย ถ้าเป็น Android iOS ผมแนะนำให้ติดตั้งแอปนะครับที่ชื่อว่า KPI Works เพราะว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วต้องดูก่อนนะครับว่ามาจากบริษัท ICONICS นะครับ จากนั้นเราก็เปิดเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปครั้งแรกจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในรายการเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป add server เข้ามา คลิก add จากนั้นก็พิมพ์ IP address ของเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับ 192.168.1. จุดอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ done นะครับ รายการเซิร์ฟเวอร์ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ delete เราก็คลิกเข้าไป delete แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปสักครู่นะครับ คลิกเข้าไปใหม่ตรงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกตรงไอคอนตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete นะครับ ถ้าต้องการ delete นะครับ นี้เราไม่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ ถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ ไม่มีเครื่อง GENESIS อยู่ ไม่มีโน้ตบุ๊กที่ใช้ GENESIS อยู่ เราจะติดต่อไปที่ demo ของ ICONICS ผ่านเว็บเลย ก็สามารถทำได้โดยการ add นะครับ คลิก add เข้ามา ตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์ IP เราพิมพ์คำว่า kpiworks.iconics.com แบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ done นี่ก็บอกว่ามีอยู่แล้วนะครับนี่ครับ มีอยู่แล้ว ทีนี้ผมจะใช้บนเซิร์ฟเวอร์ของเราเองใน network นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่ตัวนี้นะครับจุด70 จากนั้นก็ connect เข้าไป connect เข้าไปครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าเปล่าแบบนี้นะครับ อยู่ในโหมด Presentation นะครับเราออกจากโหมด Presentation ก็จะอยู่ใน Edit Mode นะครับ อะไรต่างๆที่เคยทำไว้จะอยู่ที่เมนูนี้ หน้าต่างๆที่เราสร้างไว้เป็นหน้าแสดงผลนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการสร้าง new ขึ้นมา new display นะครับ ก็คลิก new ตรงนี้นะครับผมจะเอาค่า OPC tag นะครับจาก OPC server ที่อยู่ในเครื่อง GENESIS64 มาดูนะครับ ก็ไปที่ My Computer Data Connectivity OPC Data Access มี Kepware มี Takebishi มีอะไรเยอะแยะมากมายทั้งหมดเลยที่อยู่ในเครื่องนั้น ที่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์แม่ของเรานะครับ เราแค่เอาแท็บเล็ตต่อเข้าไปแล้วแสดงผลออกแบบนะครับผมแบ่งหน้าจอก่อน แบ่งบนแบ่งล่าง จากนั้นด้านบนแบ่งซ้ายแบ่งขวา ตรงนี้แบ่งครึ่งอีก แล้วก็เอาตัว gate มาวางลงไป ผมเอา gate ตัวนี้นะครับมาวางลงไป อีกอันหนึ่งเอา gate อีกตัวหนึ่งมาวางลงไป นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Kepware Simulation Example Function แล้วก็ไปเอาตัวสัญญาณที่เราต้องการนะครับ เช่นผมเอาสัญญาณ ไซน์นะครับไซน์ตัวนี้นะครับ จะมาไว้ใน gate ตัวนี้นะครับ ใน gate นะครับเราไปดู property ของเขาที่เป็นรูปเฟืองที่อยู่ด้านขวา ค่าเป็น 50 อยู่นะครับ เราลากสัญญาณไซน์เข้ามา สัญญาณไซน์มันก็จะวิ่งละตอนนี้ นะครับ สังเกตก่อนว่ามันวิ่งจากไหนถึงไหน สมมตินะครับไม่เกิน 50 อันนี้น่าจะเป็นลบ50 ถึง 50จริงด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะต้อง set scale ให้มันครอบคลุมสัญญาณของเรา เช่นลบ50 ถึง 50 แบบนี้ enter นะครับ title ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่เปลี่ยนได้ เช่น ตรงนี้เราเป็นมิเตอร์1โอเค นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมติผมจะเอาสัญญาณ random มาใส่ไว้ในนี้ ผมก็ไปที่เฟืองของเขา แล้วก็ลากเอาสัญญาณ random มาใส่เข้าไป ใส่ตรงนี้ นะครับ โอเค ได้ละนะครับ นี่ length มันก็จะต้องให้เหมาะสมด้วยนะครับ length ของสัญญาณนะครับ เนี่ย low limit high limit ตรงนี้นะครับผม low limit ผมใช้เป็นลบ999 999 9โอเคได้แล้วนะครับ ส่วนสูงสุดเท่าไหร่ นี่ก็ สมมติอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผม ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนด limit ได้ด้วยนะครับว่า จะให้มี ตัวนี้ไม่มี limit แต่ตัวนี้มีนะครับ ตัวนี้มี limit นี่นะครับผม มันจะมี critical limit กับ limit นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้ ถ้ามันต่ำกว่าลบ30 ผมจะให้มัน แสดงนะครับ limit ด้วยนะครับผมก็ใส่ตรงนี้นะครับ เป็นลบ30ลบ30 ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านบนนี้นะให้มี limit ไม่เกิน 25 นะครับ มันจะได้เป็นสีส้มนะครับ ถ้ามันเกิน 25 อันนี้มันเป็นสีน้ำเงินละ เพราะว่ามันต่ำกว่าลบ30 ถ้ามันสูงกว่าลบ30 มันก็จะเป็นสีเขียว ถ้ามันเกินกว่า 25 มันจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ critical limit เราก็สามารถกำหนดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เช่น 35 แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นจุดสีส้มกับสีแดงตรงนี้ หน้าจอมันเล็กไปหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรา แบ่งพื้นที่หน้าจอมากหรือน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะเอาชาร์ตเอาเทรนนะครับ เอาเทรนมาวางไว้ ตรงนี้ซึ่งมันสามารถแสดงได้ทั้ง real time trend และ historic trend สำหรับท่านที่ไม่มี OPC Kepware หรือไม่มี OPC อะไรอยู่ในเครื่องเลยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าใน OPC Data Access มันจะมีกลุ่มที่ชื่อว่า Simulation ให้เราใช้งานอยู่ใน GENESIS64 เลยนะครับ ผมลากเอาสัญญาณ Random นะครับมาวางไว้ใน Trend ตรงนี้มันก็จะพลอตเลยนะฮะ เราไปกำหนดให้คาบเนี่ยมันที่มันกว้าง 30 เนี่ยให้มันสั้นลงเหลือ 5 นาที แล้วก็เลือก การพลอตจากแบบ line เนี่ยเป็น area ดูนะครับ ทีนี้ area ของเราเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ appearance good sample style นะครับ good sample style เราใส่สี เป็นสีนี้เห็นไหม foreground เป็นสีนี้ โอเค นะครับ อันนี้เอาง่ายๆ นี่อยากจะให้มันโชว์ legend ด้วยนะครับ ก็ back กลับไป นะครับ back กลับไปนะครับ back กลับไป ให้มันโชว์ legend ด้วย โชว์นะครับนี่ก็จะโชว์ legend ด้วยว่าสัญญาณนี้มีค่าเท่าไหร่ good หรือ bad อะไรเงี้ยนะครับผม จะเอาสัญญาณอื่นด้วยก็ลากเข้ามาได้เลยนะครับ ลากเข้ามาได้เลยก็จะเห็นอีกสัญญาณหนึ่งเห็นไหมครับ อ่ะทีนี้เราจะเอา database มาโชว์บ้างทำไงนะครับ database เนี่ยมันก็จะมีข้อที่เราอาจจะต้อง concern นิดนึงก็คือ ถ้าเราอยากจะให้มันสามารถฟิลเตอร์ได้นะครับ เราควรจะไปตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เครื่องแม่ของเราก่อนที่ GENESIS64 ก่อน เช่น เราต้องการฟิลเตอร์ว่าจะเอา Product อะไร มาดูเพื่อให้รู้ว่า Product ตัวนั้นนะมีเหลือในสต็อกเท่าไหร่นะครับ สมมตินะครับ นี่คือหลังบ้านของเราในเครื่อง GENESIS64 นะครับ ส่วนหน้าจอเมื่อกี้ผมรีโมทไปที่เครื่องแท็บเล็ตนะ Samsung Galaxy Tab นะครับ ที่เราลองดูตรง Analytics ตรงนี้นะครับ ตรง BI นะครับ Data Model ตอนแรกมันยังไม่มี Data Model พวกนี้อยู่นะครับผม นี้ผมจะสร้าง Data Model ขึ้นมา ก่อนที่สร้าง Data Model นะครับ เราต้องทำส่วนติดต่อ Database ไว้ก่อนนะครับ ในกิ่ง Database ที่อยู่ใต้ Data Connectivity ซึ่งในตัวอย่างของ GENESIS64 มันจะมีติดมาให้แล้วก็คือ Northwind เราไม่ต้องทำเองนะครับ เราไม่ต้องทำเอง ถ้าเราต้องการที่จะ test เฉยๆนะครับ ทีนี้ใน Data Model เราคลิกขวาเลือก add data model แล้วก็ตั้งชื่อ data model เช่นผมตั้งชื่อเป็น test นะครับ จากนั้นก็ apply แล้วก็คลิกเลือก online ตรงนี้นะครับ แล้วก็ apply นะครับ มันก็จะออนไลน์ละ ทีนี้เราคลิกขวาตรง test แล้วก็ add data table หรือ data view นะครับ อันนี้ผม add data table เพราะว่าต้องการใช้ table ใน KPI Works นะครับ เราก็ลิงก์อยู่กับ table ที่เรามีอยู่ในตัวอย่างเนี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ ใน SQL connection เนี่ยมันจะมี Northwind แล้วก็มีตารางต่างๆ เนี่ยแหละนะครับ เราจะดึงมาใช้ตรงนี้ใน data model ตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็ไปเลือกนะครับ my computer data connectivity database แล้วก็ SQL Server Northwind แล้วก็ data source อย่างเช่นผมอยากจะรู้ว่า product มีอยู่เท่าไหร่ ในสต็อกตอนนี้มีอยู่จำนวนเท่าไหร่ แต่ละอย่างนะครับ แต่ละอย่างแต่ละ category นะครับ ผมก็เอา product มา จากนั้นก็คลิกโอเค enter นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่ามันจะมี schema คอลัมน์ต่างๆ ปรากฏขึ้นมาอัตโนมัติ เราเลือกซิว่าตัวไหนเป็น primary key อย่างตัวนี้ product ID เป็น primary key นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็น primary key ตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อ ถ้าไม่ตั้งชื่อ apply ไม่ได้นี่เราตั้งชื่อเป็น product แล้วก็ apply เรียบร้อยแล้ว ทีนี้กลับไปในแท็บเล็ตของเรา กลับไปที่แท็บเล็ต เราจะเอาตัวนั้น database นะมาดูนะครับ นี่ผมจะทำเป็นเมนูด้านซ้ายนะครับ ให้เลือกว่าจะดู product อะไรบ้างนะครับ ทีนี้กลับไป back กลับไป back กลับไป back กลับไป ไปที่ database back กลับไปครับ back กลับไปอีก ไปที่ My Computer ใน My Computer จะเจอ data model เจอ Analytics นะครับ Analytics นะครับผม แล้วก็ BI Server คลิกเข้าไป รอพักหนึ่ง refresh ไปดูที่หลังบ้านซินะครับมันยังไม่ได้ start <laughs> ตัวนี้ start แบบ auto ได้นะครับ ใน service ของ Windows ไปกำหนดให้มัน start auto ได้ ตัว BI ยังไม่ได้ start นะครับ ICONICS BI Server นะครับ ยังไม่ได้ start รอมัน start เป็นสีเขียวก่อนนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่แท็บเล็ตของเรา แล้วก็ refresh เจอละ ทีนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเจอ data model แล้วก็เจอ test ของเรา ใน test ของเราก็เจอ product แตกกิ่ง product ซิ เอา product name เนี่ยมาใส่ตรงนี้ เฉพาะ product name มันก็จะทำเป็น list ให้เราเลย เห็นไหมฮะ ง่าย ทีนี้ทางด้านขวาเราเอา tree map มา ที่จริงเราดูเป็นแบบ category ก็ได้ donut ก็ได้อะไรก็ได้ data diagram พวกนี้ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอันไหนมากอันไหนน้อย เอา tree map นะครับ คลิกเข้าไป มันจะอยู่ในพื้นที่ที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่กลับมาที่ analytics ของเรานะครับ ที่ analytics ของเราเราลากตัวแกน x เข้าไปก่อน product name ลากไปก่อน ไปไว้ที่ title ก็ได้ จากนั้นเราก็ลาก unit in stock ตัวที่เราอยากจะเปรียบเทียบพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนมากพื้นที่ไหนน้อย มากสุดจะอยู่ด้านนี้ บนซ้ายนะครับ น้อยสุดจะอยู่ขวาล่างนะครับ ทีนี้อยากจะให้มันโชว์ว่าอันนี้เป็น background นะครับ นี่เป็น background ของพวก control ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาที่รูปเฟือง เราอยากจะให้มันโชว์ อยากให้มันโชว์นะครับ label ด้วย เราคลิกตรงนี้ครับ label คลิกเข้าไปให้มัน enable เห็นไหมเราก็จะรู้ว่า product ไหนชื่ออะไรนะครับ ในพื้นที่ไหนนะครับทีนี้ก็ลอง run ดู เห็นไหมฮะถ้าเราเลือกตัวนี้ไม่มี Product นี้ไม่มีเลย ไม่มีในสต็อกเลย เลือก Product นี้Product นี้เนี่ยอันนี้ seed เนี่ยมีอยู่ 4 ชิ้นเห็นไหมฮะวงเล็บ4เนี่ยก็มีอยู่ 4 ชิ้นลองเลือกนี้ดูมันก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับให้เห็นนะฮะเนี่ยว่ามีอยู่เท่าไหร่บอสตันเนี่ยมีอยู่ 123 นะฮะตัวนี้ Camembert เนี่ยนะ Camembert เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามามีอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องเข้าไปเปลี่ยนนะครับสีของฟอนต์หรือฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้แหละคือ list ที่เราสามารถทำว่าเราจะดู Product อะไรบ้างนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันว่าไหนมากไหนน้อยเห็นไหมฮะ Tree Map เนี่ยจะง่ายเลยนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็น SCADA ที่ใช้งานง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด เราจะดู alarm เราจะดูเทรนด์เราจะทำกราฟิกอะไรง่ายเลย ไม่ต้อง request ความต้องการให้กับ Engineer ที่จะให้มาทำหน้า Display เราทำเองเลยนะครับ นี่พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเซฟนะครับตรงนี้วิธีการเซฟนะครับก็ตั้งชื่อนะครับชื่อเช่นเป็น my page อะไรเงี้ยนะครับเราเซฟไว้ที่ไหนล่ะ เราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาของเราเอง แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาอนุญาต แต่เนี้ยนี่เขาอนุญาตนะครับ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราก็สร้างโฟลเดอร์แล้วเก็บไปไว้ในโฟลเดอร์นั้นก็ได้นะครับ เช่นผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อว่าอะไรดีนะ my plant โอเค จากนั้นก็เลือกไอคอนเป็นไอคอนตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราเลือกเห็นไหมครับมี root กับ my plant root เนี่ยก็จะเป็น public my plant ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นแบบ public ได้อย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกอิน แต่ถ้าเราล็อกอินนะครับ สมมติเรา cancel ไปก่อน แล้วเราล็อกอินนะฮะล็อกอินเข้าไป เช่นผมล็อกอินด้วย user SCADA นะครับ ตรงนี้เราไปสร้างในเครื่องแม่นะครับ พวก login user อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ลองเซฟใหม่ เซฟทีนี้เลือกเป็น private ได้ละเห็นไหมฮะ เป็น private ได้ละรวมทั้งโฟลเดอร์ต่างๆที่ user SCADA เนี่ยเคยสร้างไว้เห็นไหมฮะนี่แหละนะครับ สมมติผมเซฟไปไว้ในโฟลเดอร์ operator นะครับ ซึ่ง user SCADA เนี่ยเคยสร้างไว้ก่อนแล้ว วิธีการสร้างก็คลิกตรงนี้นะครับ สร้าง new folder นะครับ นี่ผมตั้งชื่อเป็น my page 2 โอเค จากนั้นก็ location นะครับ นี่เป็น location นะครับ เป็น folder location นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้เป็น Visibility นะครับว่าจะให้ใครเห็นบ้างนะครับ จะให้ใครเห็นบ้าง อันนี้ไม่เกี่ยวโฟลเดอร์ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เราเลือกเป็น private ก็คือเฉพาะเรานะครับ แต่ถ้าเลือก any ก็คือ group any ลองดูซิว่าที่หลังบ้านมีกลุ่มที่ชื่อว่า any ไหมนะครับ เราก็ไปดูที่ไหน ไปดูที่ security ครับผม security แล้วก็ group มันมี group any group operator เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะโชว์ในนี้ด้วยนะครับว่าจะให้ใครเห็นบ้าง จะให้ทุกคนเห็นหรือว่า operator เห็นอย่างเดียว หรือว่า public ก็คือไม่จำกัดเลยนะครับ หรือว่า private เฉพาะเรา อันนี้คือความหมายนะครับ ส่วนโฟลเดอร์เนี่ยจะอยู่ใน location นะครับ เราจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์ไหน นี่ผมเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ SPS นะครับ แล้วเป็นแบบ private จากนั้นก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้วครับผม พอเราเลือกเมนูเราก็จะเห็นเมนูของเรา SPS แล้วก็ my page 2 อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเรา log out ออกไปล่ะ log out ปุ๊บ ไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่มีพวกนี้ ไม่มีเมนูอยู่นี้ละนะครับ ค้างไว้แต่อันนี้เท่านั้นเองนะครับ ค้างไว้แต่ถ้าเขาเข้ามาครั้งต่อไป เขาจะมองไม่เห็นหน้านี้นะครับผม เพราะว่า อันนั้นมันอยู่ในส่วน private ของเรานะครับ ลองดูก็ได้นะครับ นี่ผม ปิดแล้วเปิดใหม่สมมติ ไปที่หน้านี้ นะ ไม่เจอละนะครับ อันนี้มันเป็น Public ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะฮะตัวโฟลเดอร์ SPS เนี่ยนะครับ มันเป็นโฟลเดอร์ Public นะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเซฟไว้ในโฟลเดอร์อื่นนะฮะ ผมล็อกอินเข้าไปใหม่ SCADA เมื่อกี้ดันไปเซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่มันเป็นแบบ Public นะครับ ไม่ใช่ private โอเค ล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ save as นะครับ แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์มาใหม่นะครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า M1 สมมตินะครับ โอเค M1 นะครับผม name ตั้งชื่อเป็น my m1 แบบนี้นะครับ เป็นแบบ private นะครับ เป็นแบบ private จากนั้นก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เฉพาะของเรานะครับ M1 เห็นไหมฮะ my M1 อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ SPS ตรงนี้มันจะเป็น Public ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะฮะตรงนี้นะครับผม <laughs> หน้ามันจะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ